ทำไมไทยถึงทำแบบนี้
มันเรื่องอะไรอีกอะ
ไทเกอร์เขารักฉัน ไทเกอร์เขาเอาใจฉันเก่งมากเก่งจนฉันยอมเปลี่ยนใจให้เธอทำงานต่อไปได้เลย อย่างเงี้ย มันหมายความว่าไง
มันไม่มีอะไรก้อย คือคุณพลอยหวานเขาบอกว่า ถ้าไทยไม่ยอมถอดเสื้อผ้าเขาจะไม่ยอมคุยด้วยอ่ะ
แล้ว
แล้วมันก็มีการดื่มกันนิดหน่อยอ่ะ
แล้ว
สุดท้าย ไทยก็โดนมอมจนหลับไปอ่ะ มันก็อย่างที่เห็นนั่นแหละมันก็แค่นั้นน่ะ
ไทย ไทยมองหน้าก้อย ก้อยหน้าเหมือนควายมากเลยอะไงฮะ ก้อยเห็นแค่รูปก้อยก็รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมถึงหน้าด้านโกหกก้อยแบบนี้อีกฮะฮะไทย
ก้อยก้อยฟังก่อน
หยุด
ก้อย
ไม่ก้อยไปไป
ก้อย
อยากขายตัวมากนะหรือไง
ก้อย
ทำไมมันร้อนเงินมากเหรอฮะไทย
ก้อย ก้อยฟังก่อนก้อย
ทำไมถึงทำอะไรทุเรศทุเรศแบบนี้ฮะ
ก้อยถ้าไทยไม่ทำแล้วใครจะทำมันก้อย แล้วถ้าบาร์โดนปิดมันจะเป็นยังไงอะก้อย เจ๊ขู่เขามีบุญคุณกับไทยมากนะ ถ้าบาร์โดนปิดไปแล้วคนอื่นโดนไล่ออกจะเป็นยังไงอะ แล้วถ้าไทยไม่ทำแบบนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไหมอะ แล้วถ้าก้อยโดนไล่ออกอะ
ทุเรศไม่ต้องมาอ้างก้อยเลยยอมลาออกดีกว่าให้ไทยไปทำอะไรระยำเลยแบบนี้หรอก
ก้อยฟังก่อน
โอ๊ย อย่ามาผลักก้อยเลย
ก้อยเข้าใจเลยบ้างปะวะฮะ ถึงก้อยโดนไล่ออกจริงๆมันก็ไม่มีผลอะไรหรอกเพราะจริงๆแล้วก้อยมาทำงานนี่ก็แค่ชั่วคราวไม่ใช่หรอวะ เจ๊ขู่บอกว่าคุณพลอยหวานเขาเป็นคนมีอิทธิพลมากนะก้อย เขาอยากจะปิดบาร์นี้เมื่อไหร่ก็ได้อะ เขาจะปิดเมื่อไหร่ก็ได้ก้อย
ก็ช่างแม่งดิช่างแม่งดิไม่ให้มันปิดไปเลย
จะพูดอย่างนี้เหรอ ก้อย
ไป ไป
ก้อย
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 ไปไป
ก้อย ก้อยฟังไทยก่อนได้ไหมฮะ ก้อย ก้อย ก้อยก้อย โอ้ย ไปเว้ย ไปดิ อยากไปก็ไปดิ
ทำไมไทยถึงทำแบบนี้ ทำไมไทยถึงทำแบบนี้
ก้อย ก้อยฟังนะเว้ย ไทยพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว ก้อยรู้ไหม แม่งคนเดียวที่ไทยต้องการให้เข้าใจที่สุดอะ ก้อยไงวะ
ก้อย ก้อยจะ พยายามเข้าใจนะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราว